ความไม่เพลินในอายตนะ คือความหลุดพ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนผู้ใดย่อมไม่เพลินกะตา ไม่เพลินกะหู ไม่เพลินกะจมูก ไม่เพลินกะลิ้น ไม่เพลินกะกาย ไม่เพลินกะใจแล้วไซ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมไม่เพลิดเพลินกะสิ่งอันเป็นทุกข์ ผู้ใดย่อมไม่เพลิดเพลินกะสิ่งอันเป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนผู้ใดแล ย่อมไม่เพลิดเพลินกับรูป ไม่เพลิดเพลินกับเสียง ไม่เพลิดเพลินกับกลิ่น ไม่เพลิดเพลินกับรส ไม่เพลิดเพลินกับโผฏฐัพพะ ไม่เพลิดเพลินกับธรรมารมณ์แล้วไซ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมไม่เพลิดเพลินกับสิ่งอันเป็นทุกข์ ผู้ใดย่อมไม่เพลิดเพลินกับสิ่งอันเป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ ดังนี้แล